สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุรวิทย์ Channel นะครับผมวันนี้มาแต่งกิ่งองุ่นครับ จะเป็นองุ่นไวน์นะครับ สีขาว ขางตัวไอครับผม เป็นองุ่นสายพันธุ์เควุบ เป็นองุ่นสีขาวนะครับ รสชาติอร่อยมาก คล้ายองุ่นกินนั่นแหละครับท่านผู้ชม แต่ว่ามีเม็ดครับ เม็ดข้างในมันเยอะ ก็เลย ไม่อร่อยเท่าไหร่ ไม่นิยมกิน แต่ว่าเขาเอามาหมักไวน์นะครับท่านผู้ชม การแต่งกิ่งก็ไม่ยากครับผม ระยะห่างก็ประมาณหนึ่งฝ่ามือ ตาแบบนี้เล็กๆครับ ก็จะเอา สองตาพอ กิ่งนี้ก็จะเอาสี่กิ่งนะครับ กิ่งนี้ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ขออภัย กิ่งนี้จะเอาสี่ตานะครับ นี่เขานับยังไง ตามาดูครับ หนึ่ง สอง สามนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นตาที่สี่นะครับ ห่างกันประมาณหนึ่งฝ่ามือครับท่านผู้ชม ห่างกันประมาณหนึ่งฝ่ามือ นะครับ อันนี้จะเป็นตาหนึ่ง ตาเล็กๆ ตาเล็กๆเอาไว้หนึ่งตาหรือว่าสองตานะครับท่านผู้ชม เอาไว้ปีหน้าครับ ก็สับวางกัน ซ้ายขวานะครับ สับระหว่างกัน สับระหว่างกันซ้ายขวานะครับ เวลามันแตกยอดออกมา มันจะได้ไม่แน่นกันเกินไปครับ แล้วก็ เป็นการสะสมอาหารนะครับ แต่งกิ่ง ก็คือเป็นการสะสมอาหารไว้ที่ตาดอกนะครับ เพื่อฤดูร้อนมันก็จะได้ในการแตก ตาออกมานะครับ พร้อมยอดช่อดอกครับผม ก็จะได้แข็งแรงพวงใหญ่ครับ ตอนนี้ก็อยู่ในฤดูหนาวครับผม ฤดูหนาวกับฝนนะครับ มาพร้อมกันครับ ประเทศนี้ หนาวกับฝนมาพร้อมกัน แต่ว่ายังไม่หนาวเท่าไหร่ อุณหภูมิก็ไม่ต่างกันกับบ้านเรา เจ็ดองศาครับผม อิสราเอลตอนภาคเหนือ ปีนี้หนาวไม่มาก ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ แต่ว่าใบร่วงหมดแล้ว ผลิใบหมดแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวแต่งกิ่งแล้วก็ อีก สองสาม เดือนก็มาลุ้นกันครับผม ว่าปีนี้จะ ลูก ดกไหมปีนี้ ปี นี้ก็น่าจะดกครับผม ถ้าใบมันร่วงแบบนี้ก็จะดกครับ แต่ว่าดกเยอะดกน้อยก็มาลุ้นกันครับผม ปีนี้อุณหภูมิก็ไม่หนาวมากเท่าไหร่ ดูครับผม ใบร่วงคือว่าแต่งกิ่งนะครับ มันจะสะสมอาหาร มันจะไม่มีใบ มันจะสะสมอาหารไว้ที่ตาดอกครับ นี่ กิ่งรากก็ ปีที่แล้วครับ เราแต่งกิ่งนะครับท่านผู้ชม ปีที่แล้วแล้วก็ มันก็จะประมาณอยู่ข้อที่สามที่สี่นะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับ แล้วก็มียอด แล้วก็มีดอกนะครับ ดอกตาที่สามแล้วก็ที่สี่ครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม องุ่นระยะยาวครับผม ก็จะเป็นการแต่งกิ่งนะครับ จะ จะเว้นระยะแล้วครับผม นี่ตาเล็กๆครับผม ตาเล็กๆเราก็จะเหลือไว้นะครับ ส่วนตาเล็กๆเราจะเหลือไว้ ตรงนี้ก็ตาหนึ่งครับผม ตรงนี้ก็ มันเล็กเกินไปแล้วก็ก็เอาไว้สองตา หนึ่ง แล้วก็สองนะครับ นี่ครับ จะเว้นระยะห่าง เป็นระยะนะครับ ผมก็จะเอาเยอะ นิดนึงครับผม เพราะว่าต้องการปริมาณเยอะๆนะครับ เพราะว่าใช้เครื่องจักรนะครับ นะครับ ดังนั้น เราไม่เน้นคุณภาพครับ เพราะว่าเขาเน้นปริมาณ เพราะว่าเขาขายเป็นตันครับผม ตันน้ำองุ่นกับเนื้อองุ่นครับ นี่ระยะห่างครับผม ระยะห่างแล้วก็ช่องไฟนะครับ ดูแล้ว มันก็จะสละสลวย แล้วก็เวลาแดดออกเวลาอะไรก็จะไม่แน่นเกินไปครับ เวลานั้นสเปรย์ยาครับผม สเปรย์ยากันเชื้อราอะไรก็จะง่ายไม่ยากนะครับ นี่ก็จะเป็นเทคนิคการแต่งกิ่งองุ่น ของอิสราเอลนะครับ นี่ครับผมค้างตัวไอครับผมท่านผู้ชม ตัวนี้ก็จะเป็นค้างตัวไอ ก็ หลายๆต้นนะครับ ข้อดีข้อเสียก็ มีครับผม เดี๋ยววันหน้าวันหลังผมก็จะ มาพูดเกี่ยวกับข้อดีและข้อเสียนะครับ ทำกิ่งองุ่นแบบนี้ การแต่งกิ่งแบบรูปแบบแบบนี้ ข้อดีมันก็มีครับ แต่ข้อเสียก็มีเช่นกันท่านผู้ชม นี่ เป็น พวกเก่านะครับ แล้วเขาใช้รถดูด มันจะตีขึ้น มันก็จะหมุนขึ้น ก็เหลือแต่เนื้อครับผม ได้แต่เนื้อ แล้วก็รวงเก่าๆก็จะ ติดต้นแบบนี้ ตอนเราใช้รถเก็บเกี่ยว ถ้าเป็นคนเก็บเกี่ยวนะครับ ใช้แรงงานคนเก็บเกี่ยว เขาก็จะ ตัดนะครับผม ตัดตัดตัดก็ราคาแพงครับผม ถ้าใช้คนเก็บเกี่ยว ลูกมันจะสวย มันก็จะได้ราคา แต่ถ้าใช้รถเก็บเกี่ยวมันก็ ราคาก็จะตกนิดนึง เพราะว่าเขาต้องใช้ความเร็วนะครับ เก็บ มันจะสุกมันจะเสีย นี่จะเป็นพวงองุ่นนะครับท่านผู้ชมก็เสีย ข้อเสียแบบนี้ก็ ก็คือ อ่า มัน อ่า ปริมาณมันได้น้อยครับ ว่าเสียคือปริมาณได้น้อยเพราะว่าจำกัดพื้นที่พื้นที่นึงก็ นิดเดียวเองครับท่านผู้ชมแต่ว่า สิ่งที่ข้อดีมันก็คือหนึ่งลูกมันใหญ่นะครับ ต้นหนึ่งก็ไม่กี่ตา ไม่กี่กิ่งนะครับ สิบกิ่ง สิบกิ่งกิ่งหนึ่งก็ประมาณห้าตา สี่ตาแล้วแต่นะครับ ปีที่แล้วถ้าเป็นคุณภาพจริงๆก็ เอาแค่สองตา ถ้าคุณภาพจริงๆพวกนี้ก็จะเป็นราคาแพง เป็นองุ่นไวน์ที่สำหรับทำไวน์ราคาแพง นะครับเกี่ยวกับการส่งออกนะครับ รูปแบบแบบนี้เราก็ตัดทิ้ง ต้นมันเล็กเอาแค่สามสองพอ มันจะใหญ่เกิน เวลาลูกมันหนักนะครับผู้ชมถ้าทำแบบนี้ถ้าปล่อยยาวมันก็จะหักแบบนี้นะครับหักครับเพราะว่าพวงนึงก็พวงนึงก็เกือบกิโลนึงครับผมเกือบกิโลนึง แล้วก็สองพวงก็บาง อ่ากิ่งแบบนี้ก็บางทีก็สองพวงก็เป็นหรือกิโลนึงกิโลครึ่ง นะครับท่านผู้ชม นี่ปีที่แล้วเราจะเอาไว้สามตา ตาหนึ่งก็จะตายแล้วก็เหลืออยู่สองนะครับ หนึ่งสองนะครับ แล้วก็ข้อที่สามข้อที่สี่ครับจะเป็นลูกนี่ครับผม มีให้ดู ฝั่งนี้ก็จะเป็นข้อที่ สามข้อที่สี่หนึ่งสองสามสี่ แล้วก็จะออกเป็นพวง ตรงนี้ก็ หนึ่งสองสามสี่ สี่นะครับมีสองพวงครับ ต้นนี้มีสองพวงนะครับท่านผู้ชมก็ดีมันก็คือลูกใหญ่ครับ ทำรูปแบบแบบนี้แต่ว่า อ่าพื้นที่มันได้น้อยครับผมพื้นที่มันกระชับพื้นที่ มัน ตารางนิ้วมันไม่ได้ละมากนะครับ มันไม่ได้มากนี่แหละข้อเสียแล้วก็คลุมหมดครับผมคลุมหมดเลย แล้วก็ฉีดยาฉีดสเปรย์ยาก เป็นเชื้อราง่ายครับ แบบนี้ ตัวทีก็อีกแบบนึงแล้วก็ ซุ้มเป็น คุ้มก็อีกหนึ่งแบบนึงครับดี นี่ก็จะได้ปริมาณเยอะพวกนั้น พวกค้างใหญ่ๆนะครับค้างยาว โอเคครับท่านผู้ชม ไปก็จะแต่งกิ่งให้ดูครับผม โอเค แต่งกิ่งนะ ถึงเวลาแต่งกิ่งนะครับ หน้างานแล้ว วันนี้เอาสีตาครับ รหัสเราสีตา เราจะเอาปริมาณนะครับ เพราะว่าเราใช้รถเก็บเกี่ยว ใช้เครื่องจักรเข้ามาช่วยใน การเก็บนะครับแทนแรงงานคนเพราะว่าไม่ไหวครับผม เป็นสองร้อยไร่โอ้เกือบขาด นะ ต่อไปก็จะรื้อสวนแล้ว เอาให้ปลูก ไปก็จะรื้อสวนปลูกผลไม้ รื้อสวนปลูกผลไม้ นะครับ เอาแต่กิ่งใหม่ๆครับผมถ้าเป็นกิ่งเก่าๆเราก็ตัดทิ้งครับ กิ่งเก่าตัดทิ้งเอากิ่งใหม่ไว้ ส่วนมากมันก็จะเป็น ลูก สวยเกี่ยวกับอยู่ที่กิ่งใหม่นะครับกิ่งเก่ามันก็จะตายไป ก็จะเป็นเชื้อรานะครับ กิ่งใหม่ก็ แดงๆยิ่งดี หากิ่งที่เป็นสีน้ำตาลนะครับท่านผู้ชม กิ่งนี้เก่าๆเราก็ตัดทิ้ง แล้วก็จะปล่อยให้กิ่งใหม่ๆขึ้นมาแซมแทน แทนที่นะครับ ก็จะสลับไปสลับมา เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ ก็ไม่ยาก แต่คุณแค่ไม่ยากครับผมแค่เอาระยะห่างไว้ระยะห่างช่องไฟไว้อะไรก็ได้หมด นะครับ ไม่เอามาก มากไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดีครับ เอาพอดีพอดี นะครับนี่เป็นเคล็ดลับเล็กน้อยครับผม ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน นี่เราใช้ชีวิตอยู่ประเทศอิสราเอล นะครับ อยู่ในสถานการณ์จริงนะครับ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับเกษตรบ้านนี้เขาเอาจริงเอาจังมากไม่เหมือนบ้านเรานะครับ สูตรใครสูตรมัน แต่นี้ก็จะมีสูตรตายตัวครับ มีด็อกเตอร์มีอะไรมาตรวจ บ้านเรานักวิชาการ บ้านเรา จบอีกอย่างหนึ่งมาสอนอีกอย่างหนึ่ง ก็มีนะครับมีแต่เด็กปากเด็กเส้นครับ มาบ้านบ้านบ้านนี้ มีแต่ประสบการณ์ล้วนๆไม่มีเด็กปากครับบ้านนี้ มีแต่ผลงานล้วนๆครับผม จะมาได้ก็ เลือด ตาแทบกระเด็นนะครับ นักวิชาการเขาแต่ละคนเขาพูดให้ฟัง ก็ลำบากเหมือนกันกว่าจะเรียนจบ จบมามีงานทำครับไม่เหมือนบ้านเราจบมาไม่มีงานทำมีแต่เด็กปากเด็กเส้น จะเอาอะไรมาเจริญครับบ้านเรา บ้านนี้กฎหมายคือกฎหมายครับผม เป็นพนักงานราชการจะเป็นพนักงานอะไรก็ช่างก็แล้วแต่ แต่ว่าถ้ากระทำความผิดมา ก็คือผิดนะครับผม ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ไม่สามารถเลือกปฏิบัติได้ ไม่สามารถเอาตำแหน่งประกันตัวได้ นี่ครับ บ้านนี้ ถ้าคุณกระทำความผิดเกี่ยวกับชีวิตคน คุณสามารถเกิดใหม่ได้สูงนะครับ มีโอกาสเกิดใหม่สูง ถ้าอยู่ต่างประเทศนะครับ ก็โดนประหารชีวิต ชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตนะครับ กฎหมายเขาแรงมาก บ้านเราไม่มีหรอกครับ โอ้ บ้านเขาก็ไม่มีเช่นกันครับผม นั่งยางเผานั่งยางไม่มีครับผม คนไปฆ่าตามปลูกตามป่าไม่มีครับ บ้านนี้ อยู่แบบสบาย ไม่มีแล้วครับผม อาชญากรรม มีน้อยมาก กฎหมายแรงครับบ้านนี้ โอเคครับผม พอได้พูดได้คุยให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ชีวิตการเป็นอยู่ในอิสราเอลนะครับ โอเคครับ ท่านใดชมคลิปแล้วถ้ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุก ซับสไครบ์ แล้วก็ขอบคุณทุกกดไลค์นะครับผม แชร์นะครับ ขอบคุณมากครับผม ร่ำรวยเงินทองนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับผม